สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวหน้างานกันครับ แต่ว่าก่อนสิกินแวะมาหาปลาลูกคอก่อนพอดีว่าพ่อสิพากันไปใส่แวะเขาไปถามข่าวก่อนนะ
ทีมงานอย่างก่อน
ไปไหนกัน
ทีมงานอะไรนะทีมงานอะไรนะอันวัด
เถิง
ถึง
เขาหีบเสลียนว่าเถิง มาบ่อยแล้วมีมีเถิงกับมีบาโพไทย
หอหีบอะไรนะ
สองทีมนี่หน้าตาจะดีทั้งสองทีม
หอหีบอะไรนะ
หอหีบสระอีอันว่าเถิง
อ๋อแล้วภูไทยล่ะ
ก็ไก่ไทยอ่านว่ากี
เธอภูไทย นัดก่อนเนี่ยแสดงตกคือมาไปควักคือเขาหลามนี่มาสิภาพไปควัก
มันยกมือไหวปะได้ดิ
ไม่เป็นไรสิพากันไปใส่
เดี๋ยวเพิ่งกระซิว่าบ่ไหวอีก
สิพากันไปใส่
มามาควักเบิร์
เอากระบอกบอหลังก็บอกซื้อว่าสวัสดีครับซื้ออะไรกับกลุ่มลงซื้อไปแล้วตัว
รถตู้แล่ลวง
สิพากันไปใส่ไปกินข้าว
โมเมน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 
มาควักเบิ้ง
พระเอกกันบ่ได้เบรก
ไอ้วาดหุ่นหมุนหน่อยๆอยู่หุ่น
ฮะ
ไก่หมุน
สร้างอุตตาก็บ่เห็นตะเกียว
ก็ยังว่านี่นะย่างมาทายหน่อยนี่ก็เลยเห็นหุ่นคนยินยินอยู่แต่ผมอยากต้มปล่อยให้เด็กคนเห็นไปเป็นได้ที่เราล่ะ
ครับ
กินบ่ล่ะ
สอง
ถ้ากิน
เซอร์ไพรส์
โอ้เอาเสียงอยู่แต่บ่เอาลิ้น
อันนี้คือตัวอย่างใช่ไหม
ได้บ่ได้บ่ได้
เอาไหม
อ่ะเราเราพูดก่อนอ่ะเขาพูดยังไง
เซอร์ไพรส์
ไม่เอาไม่ผ่าน
ก็ให้ตัวใหญ่เบิ่งก่อนตัวเนาะ
เซอร์ไพรส์
อ่ะ
อ่ะ
อะไรเซอร์ไพรส์
โอเค
ผ่านก็ผม
เต็มสิบ
อ่ะ
ศูนย์จุดห้าเจ้า
เดี๋ยว อีกคนหนึ่ง
ยี่สิบครึ่ง
คนหนึ่งหุ่นอ่ะ
ผมคือบ่เปลี่ยน
เอาเร็ว
เอา
กินยาก็ลูกกินยาก็
เอาดูบ่เปลี่ยน
นี่แหละครับเขาว่าสิเป็นพญาข้าปวดขี่
เออ
มันเรียนเป็นจังซั่น
นี่บอกแป๊บเดียวได้เลยเอาไว้ดูล่ะพี่เอาไว้ดูผม
เซอร์ไพรส์
อันอ่ะเดี๋ยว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 
พ่อใจ
เดี๋ยวฟังก่อน
จังหวะ
ตอนมันสอนมันคือว่ามีลิ้นรั่วสั่น
เตี้ยเอา
เดี๋ยวมัน
ค่อยเกินบ่
เกินตัว
ค่อยอ่านไปบทสิบเอ็ดหรอบ่
เออ
สอนข่อยบทสองหนึ่งแหม่
อีกคิดดู
ว่า
เอาตามกูบริสุทธิ์
ตัวก็เต็มสิบ
อยากเห็นครูเอ
ฉันเป็นผู้สอน
อ่าอยากเห็นอยากเห็นผู้สอน
เซอร์ไพรส์
โอ้อะไรไม่
เซอร์ไพรส์
ไม่มีเรียนไม่ออก
เซอร์ไพรส์จบปะปอบเอ้ยเออ
โหลดโหลดโหลด
ตัวที่เป็นครูรู้นะ
เออโอ้ย
อยากเอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยสมัย
อัน
นี่พี่น้องถ้ากินก๋วยเตี๋ยว สั่งแล้วนัดมองเห็นนั้นพอดีเลยพูนร้านไก่หมุนแหมอันไหน จักถ้าเขานางตัวนี่
ตัวสั่งว่าร่วมบ่
ร่วม
สั่งเอามาก็จะไม่นะ
เรียกพวกเราไปดี ได้แล้วพี่น้อง ฮอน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  มากิน
มึงกินโค้กไหม
กินมึงกินไหมล่ะ
เปิดยังไงวะมึง
มากินข้าวกับสุรเหนือนุ่นหุ่นแก้วน้ำน้ำแข็งอยู่หุ่น
นี่อยู่นี่ เปิดยังไง
อ๋อพ่อ บักลาบักลาเปิดเปิดโค้กให้เนี่ย ข้าวพอกินก็ได้ครับ
มึงเอามาของใครอ่ะนี่ของใคร
ของพี่ปายหรือเปล่า สุภาวดีสั่งอะไรอ่ะ นี่ไง ของพี่ปายมึงสั่งพิเศษธรรมดาเหรอ
มีเหลือง
มีเหลืองก็รอไปก่อน
ให้กินมาม่าด้วยจังไป
มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันนะพี่น้องเด้อ กระเตี๋ยวกระเตี๋ยวกระเตี๋ยวเส้นมาม่า มากินข้าวถออายเอ้ย
ใส่เราได้ละบ่ของไอ้พระท่านใดอยู่
ตั้งอหย่าง จะสร้างเหรอไป
โอ้อีเมียได้แล้วบ๊ายบาย
นี่ดิเซนมี่เลยล่ะนี่มามากินข้าว
บายพอกัน
สุดๆเลย
สุดๆเลยงงเลย
ไม่ต้องงง
เออ
ไปเร็วงงงงแล้วเร็ว
สุดๆเลยงงเลย อะไร
ภาษาถอดคาบ
โอ้
อันนี้พี่ง้ออันนี้พี่ภาษา ถอดคาบ Thank you.
อยู่มาน้ำอ้าย นี่พี่น้องปรุงเร็วเร็วอยากกินน้ำบอ คือสมมติผู้ใดอยากดอกตี ชิมมันก่อน บายบาย กลับรถอะไรนี่ ไหนรถตู้อยู่ไหน ทำไมไม่กลับรถตู้กันอ่ะ
ไม่รถตู้อาบน้ำอยู่ช้างไง
ทำไมไม่ไปรถตู้อ่ะครู
ฮะ
รถทำไมได้ไปรถตู้
อาบน้ำอยู่ไง
รถตู้ใคร
รถตู้ที่เหมาไว้
เหมาเหรอ
เอฟซีเราเหมาไว้ให้
อ๋อ นานไหมนี่เขาให้ขี่กี่วัน อาทิตย์หนึ่ง ก็เลยไปเป็นสาวรถตู้ ไปพอกัน
กันอยู่ศรีสะเกษ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะ
เหมือนกันนะคะ
ครับ
ใบปอเดใบปอคือบอกกระเป๋าใส่กระบะ
โอ้ยวิถียูทูบเบอร์สาวเหรอ
กระเป๋าเปิดดักทำไมแน่ใบปอท่านเดี๋ยวกระเป๋าใส่
ไซส์ใบปอ
โอ้
นี่เตี๋ย
เนี่ยเราเปิด
อ๋อสิว่าเขาว่าบางนองใบปอใบนานันเตียในเรื่องนันเตีย โอ้ มันอย่างนี้นี่เอง ไอ้ว่าไปใส่ เอาแต่ผู้นำผู้เดียว
เก่งแล้วเป็นนั่งเซสัน
จะขึ้นมานั่งน้ำมู
บ่มีคนอื่น
เอิญเอาเนี่ยเอิญเอาเนี่ย
บ่มีคนอื่นเอาอ้ายเนาะ
เอิญเอาเนี่ย ไป
ไปเดี๋ยวนี้ล่ะแป๊บนึงปรุงก่อน
เอามาเดี๋ยวนี้
ของหลาย
มากินก๋วยเตี๋ยว พูดก่อน
กินก๋วยเตี๋ยว
เอาใหม่
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
กระเตียว
กินกระเตี๋ยว
เออ
สุด
มาเลยพี่น้อง
งงเลย
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวทีมงานปลาลูกคอกไปเลี้ยวหยัดอาญะ
เอ้า จะคนเหรอ
มาละ
อุ้ยมาแล้วครับ
เออมานั่งน้ำมูลอะไรมันบอ
มาแล้วครับ
อ่ามาแล้วอาอามลูกอามอามอามกินข้าวหลายๆเด้อ
อันบางลาขอพักอันนี้อีกสักเติบหนึ่งนะ
กินข้าว
จะหาก่อน
บ่ต้องขอเพื่อนอ้ายนะทั้งหลังทั้งหลัง
อันนี้ก็ได้ได้แล้วได้แล้วครับ
มาตั้งไว้นี่เออ
กินเป็นสวนก่อน
กินหลายๆกินหลาย
สุดเลยสุด
ๆสุดๆเลย อร่อยสุดๆเลย
ๆอร่อยสุดๆเลย
เออ
สุดๆไปเลยงงมาก
งงมากสุดๆไปเลย
ไม่งงนะ
ดังยั่วมากเลยเนี่ย เสียงดังยั่วยั่ว
อืม
อืม
อืมอืมอืม
สุดๆไปเลย โอ้
อืม
สุดๆไปเลยพี่โอ้ย สุดๆเลยงงมากเลยเนี่ย
แล้วน้อยไม่กินหรอ
ไม่
อืม
เดี๋ยวไปเล่นสไลด์ด้วย
มีสาระไม่เล่นนะพรุ่งนี้
ที่ไหนอ่ะ
พรุ่งนี้เล่นอยู่อำเภอกันทรมใช่ไหมถ้าเราไปนอนในเมืองน่ะ มันมีโรงแรมหนึ่งที่มีสระว่ายน้ำ
โอ้ย
โม่หมายถึงอะไรนั่นไง
กว่าจะไปถึงให้ได้นอนก่อนเถอะ
เออก็จริง
จริงๆเถอะขอนอนสักวันเถอะเออสามสี่ชั่วโมง
มีวันไหน ไม่เล่นส
กันทรมมีอันนั้น มีหาดนางเหงา
อุ้ยไม่อยากไปกลัวเหงา
โอ้
โอ้ยสุดๆเลยงงมาก
มันเป็นอารมณ์เหมือนเพมันเหมือนไปกินข้าวแล้วก็ไปเล่นน้ำอย่างเงี้ย
เชื่อว่า
มันเขื่อนลำปาวน่ะ
ขั้นสงกรานต์อ่ะขั้นสุดๆเลยงงมากเลย
แต่สงกรานต์อ่ะเราจะไปตกที่ไหนบ้าง
ศรีสะเกษมีไหม
มีศรีสะเกษสองวัน
ไปเล่นไปเล่นสงกรานต์ในเมือง
ทุเรียนสิบสามสุดๆงงมาก
งงมากเราอยู่ไหนนะ
ไม่รู้
ก็อยู่โซนศรีสะเกษสุรินทร์นี่แหละ
อืม
ก็
ไปกินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ
หัวขึ้นอยู่คือผู้ชายหาย
ใส่
จันไหม
จะเป็นเขาว่าจะเป็นกระเทยยังคือเขาว่า
อีหลี คืออีหลีคือเขาว่าอีหลีคอยนี่แหละคือกระเทย
เขาเลยจะว่าคืออีหลี
มันผู้ชายอ่ามัน
ด้านหน้าเขายังคือผู้หญิงกลัว
แมน
เอาคือฮือห่วงกันครับเท่อะงงไหมล่ะ
อันนี้
อันนี้งงสุดๆสุดๆมากๆมากๆสุดๆมากเลย
สุดๆเลยเหรอ นี่กันเอียนแบบ นี่ก็ยังน่ารักกว่าสุภาวดีเลย กินคำใหญ่
สุด
ๆอืม
ๆสุดๆเลยพี่สุดๆเลยงงมากเลย
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ
กางเกงฟ้างงมาก
ตอนนี้ล่า ไปกินก่อน
สุดๆเลย
นะครับเดี๋ยวสิบท่านมูไปบอกกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย สวัสดีครับ